อะไรมึงนักหนา ปาดพิฆาตอมตะใช่ไหม อมตะนี่อ้าวตี stun อย่างนี้ก็ต้อง จิ้มไปด้วยฮาคริ ไปเอาโบอาก่อนครับ วิชา skill ลาสฮาคริ เฮ้ยอาชูร่านี่ไงอาชูร่ากับ Perfect Dodge ฮาคริ คามินาริดิอ้าวเสร็จอย่างนี้ ดอทพิฆาตครับจิ้มไปด้วยฮาคริครับโอ้โหหงายท้อง สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาเล่นเรลี่นะครับ3ตัวเลยนะครับ3สีนะครับเขียวดำแล้วก็ฟ้านะครับ ไปดูส่วนของเขียวของผมก่อนนะครับเรลี่นี่ครับ ยังเลเวล80อยู่นะครับยังไม่ตันเลยนะครับก็จะเล่น ใช้ Attack 70% นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ <laughs> กับสีเขียวนะ1 2 3 4นะครับแท็ก ความจริงก็เอา5ก็ได้แต่ไม่เอาเอาแค่4พอนะซับ160นะครับก็ ปกติครับของผมประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปดูใน rank นี่มาครับว่าจะไหวหรือเปล่าใน rank S บวกนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนเดิมครับ ไปครับ ดึงดึงมาแล้วครับ โอ้โหฝั่งเขานะครับ EX ทั้งนั้นเลยนะครับ4ตัว เราจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย <laughs> จังหวะนี้น่าจะ ผมน่าเป็นตัวถ่วงที่สุดนะโอ้โหโรเจอร์วิ่งมาแล้วอะ ชื่อ Perfect Dodge นี่เป็นไงโอ้โหอย่างคมครับเฉียบคมโอ้โห จะดับฮาคริเข้าไปครับครึ่งหลอดแรงมากเลยอะโรเจอร์เขานะ หลีกเลี่ยงการปะทะนะครับ โหไม่ไหวนะครับดูทรงอะ สู้ไม่ใครไม่ได้เลยดูดิ <laughs> โอ้โรเจอร์2ยามาโตะ1นิกะ1นี่มึงเอาอะไรมาเจอกับกูวะเนี่ย ฟันก็ไปนี่เป็นไงโอ้โหปาดพิฆาตครับ จะดับฮาคริเข้าไปครับโอ้ยติด stun กูโดนเฉียวๆ damage กูก็แตกแล้วอะ เร็วโอ้โหจะโดน5ธงนะครับ อย่านะ หยุดเดี๋ยวนี้ แทงเอาไว้ครับวืดไปแล้ว โอ้โห สู้ยากอะเมตาเนี่ยตัวผมไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเลาะกันครับชืบนี่ไปทางนู้นดีกว่าครับโอเคเอ้าทิ้งธงเฉยนี่กะ ยึดสิครับพี่ <laughs> เล่นแบบรัดกุมหน่อยครับ หาจังหวะทำเอานะครับแล้วเราตัวเราไม่เก่งนะ เจอกับ EX 4ตัวอย่างนี้ยิ่งลำบากนะครับ เจอกับนิกะกับโรเจอร์ตัว meta ทั้งนั้นนะครับชึบดอทออกมาครับ อันนี้เราต้องปล่อยธงนะครับแทงสวนไปชึกหนึ่งครับจิ้มไปด้วยฮาคริ โอ้โหทำอะไรมันไม่ได้เลยอะชึบ perfect dodge ปาดมีค่า30,000โอ้โห มันยังไม่ตายอีกอะ หนี ไปเอาธงบ้านเขาดีกว่าครับ พยายามวิ่งวนเข้าไว้นะครับเพราะทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วโหนิกะเห็นเราตามกันมาครับ คามินาริดิอ้าวเสร็จอย่างนี้ ดอดพิฆาตครับจิ้มไปด้วยฮาคริครับโอ้โหหงายท้อง แตกครับนิกะดอกเดียวอย่าประมาทพี่สิอีหนู พี่ไม่ใช่ EX แต่พี่ก็ฆ่า EX ได้นะ <laughs> ผู้แรงจริงๆนะครับถ้า Perfect Dodge ติดเนี่ยอย่ามาโตะเนี่ยจะแห่มาเหรอ Perfect Dodge ครับนี่ปาดก็ไปโอ้โหเกาะหายไปเลยทีเดียว โอ้โหกูโดนจิ้ม 8,000 ถอยก่อนนะครับ อ้าวตีสตันอย่างนี้ก็ต้อง จิ้มไปด้วยฮาครินี่เป็นไง <laughs> หงายท้อง โอ้โหฟินครับอย่างนี้ 3-2 ก็ตอนนี้ เอาไปอีกธงนี่เป็น 4-1 ไปเลยโอ้โหเป็นไง ใครบอกผมไม่มีประโยชน์นี่ตัวทำเกมเฮียอีหนู ชืบดอทพิฆาตอ้าวปาดก็ไปอีกทีโอ้โห ติดมึนก็ฟินนะครับบนหัว โอ้โหเป็นไง หลีกเลี่ยงการปะทะครับแล้วก็ไปหลอยธงกันโอ้โหนี่แหละเทคนิคการเล่นเรลี่นะครับ ถ้าคุณ Perfect Dodge เทพอ่ะ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกต่อไปแล้ว คิวไป3ยึดไป2นะครับโอ้โหก็สำหรับสาย Legend นะครับตัวเก่าอย่างนี้ก็ไม่เลวนะครับ พอถูไปไถไปได้ครับเดี๋ยวไปชมในตัวต่อไปดีกว่าครับมากับผมกับเรลี่สีดำนะครับตัวนี้จะเป็นสายโล่นะครับเราจะไม่เน้น ATK นะจะใส่มาเป็นอย่างนี้นะครับเลือดแล้วก็ป้องกันติดไป 1,200 นะครับ ไปรับชมในเกมที่2ดีกว่าครับมาครับผมกับเรลี่นะกับด่านมารีนฟอร์ดนะครับ อย่างหนาวเลยครับด่านนี้เนี่ยใส่ผ้าคลุมมาหายหนาวขึ้นเยอะครับ <laughs> กูเล่นอะไรเนี่ยโอ้ ฟันมาฟันลมครับ สายโล่ครับไปเปื่อยหน่อยนะเติมเกรดนะ ไม่ต้องไปอะไรมาก โอ้ยโบอาแคมม็อบอะ ฟันธรรมดาเข้าไปตีธรรมดานี่อย่าข้ามเส้นมานะอีหนู ปาดพิฆาตครับพลังเสี้ยวปอกระพบครับ ฟันเข้าไปอีก2ทีเป็นไง เฮ้ยจะไปไหนอุ้ยโลกแตกเลยกู <laughs> ไปเอาโบอาก่อนครับ วิชา skill ลาสฮาครี เป็นไง แตกไปอย่างคมอุ้ย อึดว่ะอึดนะเนี่ยทำเป็นเล่นไหม อ้าวโอเด้งเอามาผิดตาก็หนูพี่เรลี่ฟันธรรมดาก็แตกแล้วนี่เป็นไงอมตะเหรออมตะใช่ไหม อมตะนี่ปาดไว้ด้วยฮาครี <laughs> เป็นไงชึบนี่ perfect dodge โชว์อีกทีเป็นไงอย่าข้ามเส้นมานี่กะ ปาดไม่ขาดปังเอาไปโอ้โห 9,000 ครับหงายท้องเทิบดอทก่อนครับ ฟัดก็ พันก็ 1,300 นะไม่ค่อยเข้าเลยมาเบาก็ตีเบา อุ้ย perfect dodge น้องฟันหนีออกมาก่อนครับจังหวะนี้ต้องโยกซ้ายออกครับ ไอ้บ้าดังเอียงซ้ายนี่นี่นี่เป็นไงฟันเข้าไป เกาะเด้งเกาะหายไวมากครับฟันเข้าไปนี่นี่ เล่นในธงนี้ไหมเนี่ย นี่โซโลนี่อย่าข้ามเส้นมาอีหนู แฝะเข้าไปครับนี่นี่เนี่ย <laughs> ฟันฟิงเข้าไปหงายท้อง โอ้โหอย่างเกรียนนะครับอึดมากอุ้ย 4,000มึงตายแน่โซโล เอ้าไม่ล็อกเป้าวะโอ้โหไม่ได้กดล็อกเป้าวะเมื่อกี้ ฟันหนวดขาวเลยนะ โอ้โห โซโล จะมากไปแล้วเอ้าโอ้โหโดนพ่อเล่นนะงานนี้ โอ้โหไม่ค่อยมีโอกาสได้แก้ตัวนะครับผมใช้นั่นเร่งมานะความจริงเลเวล60นะครับเล่นได้แค่ตาเดียวต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับเรลี่ตัวนี้ เร็วเพื่อนอาคายึดกลางก่อนเร็วจะทันไหมเนี่ยโอเด้งมาอีกแล้วอย่าข้ามเส้นมา ปากก็ไปปากไปด้วยฮาครินะครับ ปาดคมๆเชือบดอสดิ โอ้โห โล่แตก <laughs> หาอย่างไวครับโล่ผมฟันไปด้วยฮาครินี่นี่ไม่มีผลหรอกฟันก็ไปหานิกะโอ้โหไม่ทันนะอยู่นิกะไม่ทันนะเมื่อกี้ผม โอ้โหมีโอกาสนะครับเสียเลยครับ โอ้โหไปหิวโอเด้งก่อนนะเลยพลาดการฆ่านิกะไปมันเอาธงกลางไปได้ผมก็เลยแพ้แล้วนะโอ้โหต้องขอโทษเพื่อนๆในทีมด้วยนะครับ ผมอยากได้ว่ะอยากไปปั้นร้อยนะแต่ต้องมีตัวอื่นที่ต้องปั้นอีกเยอะนะต้องเอาไว้ก่อนนะครับตัวนี้ <laughs> เลเวล60นะครับโอ้โหคิวไป3อะครับ สายโลจริงๆหรือเปล่าโอ้โห แต่ตัวไม่โคตรเท่นะ ไปดูในตัวสุดท้ายดีกว่าครับสำหรับเรลี่สีฟ้านะครับ นี่ไงเลเวล93นะครับตอนนี้ปั้นอยู่นะจะตันนะครับ อีก7เวลก็100แล้วเอาไปลง rank ได้ฟรีๆก็จะประมาณนี้นะ stack attack 70% นะเดี๋ยวไปดูในเกมสุดท้ายนะครับกับด่านโคราซอนนะครับไปครับโคราเซียมนะไป ดึงไปก่อนครับธงแรกนี่สายวิ่งดึงธงแรกเป็นไง <laughs> ชะตากูขาดแน่เลยว่ะ ตัวบางบาง ฟันเข้ามาครับคลื่นปรภพนี่นี่ไงหงายท้องเจอฮาคริพี่เข้าไป ว่าไงโรเจอร์โอ้นั่นไงโดนปลาแดกไปแล้วเอ้ยยัง อ๋อแชงเหรออย่าหาเรื่องพี่นี่หงายท้อง <laughs> ปาดไปด้วยฮาคริ มาดิ มาดิปลามาแล้วน่ะปลามาแล้วน่ะ บินไปเรียบร้อยครับแชง <laughs> ไม่ดูกระจกอ่ะโอ้โหไอเวน สมน้ำหนวด ปลามันไปฆ่าครับ shot feel อย่างนี้เอาเรียบร้อยโดนปลากิน <laughs> อะไรมึงนักหนา ปาดพิฆาตเข้าไปโอ้โห แตกไปด้วยฮาคริของเรานะครับโซโล จังหวะนี้ไม่ต้องหยุดเราแล้วไม่มีใครหยุดเราได้หรอกหยุดกลางก่อนครับชึบโอเค3-2ครับ ไปเก็บเอื้อดดีกว่านะ รัดกลุ่มหน่อยนะชึบ อ้าวอย่างงี้ก็สตันเสร็จพี่นี่อีหนูปาดก็ไปด้วยฮาครินี่เป็นไงปิวเข้าไป <laughs> ยังไง ว่าไงโอเด้ง รอหายโลหายกันนะฟันไปด้วยฮาครินี่เป็นไงโอ้โหฉับมันอมตะในธงนะมันก็เล่นกับมันอยู่ได้หนวดขาวโอ้ย แต่ไม่เป็นไรหรอกมันก็คิวหนวดขาวก็ไม่ได้นะ พี่มาช่วยแล้วฟิงเข้าไปนี่เป็นไง มาหลอกล่อครับจังหวะนี้ ไปเก็บโซโลมันดีกว่ามั้ง ชืบ perfect dodge ออกมาบาดไปด้วยฮาคริโอ้โหล้มก่อนนะเสียดายมาก เฮ้ยอาชูร่านี่ไงอาชูร่ากับ perfect dodge ฮาคริ <laughs> โอ้ยก็โดนอะไรเนี่ยแม่งปาดแรงมากเลยโอ้โห ตัวค่อนข้างบางมันฟันเข้าไปสองทีครับฉับ หนี <laughs> อยู่ทำไมกัน โน่โอ้ติด critical แตกครับผม 4-1เราทำได้เราทำได้รีบเกิด คุมเชิงไว้คุมเชิงไว้ โหแย่แล้วว่ะทีมกระจายกันมากเกินไปเฮ้ยโรเจอร์หยุดเดี๋ยวนี้ฟันเข้าไปโอ้โหติดฮาคริมานะฟันเข้าไปฮาคริติดมืออีกโอ้ no แพ้เพราะโรเจอร์แน่นอนผมว่า โอ้โหเดี๋ยวเอามันออกธงไม่ได้อะ เฮ้ยก็ไปพังเจอร์วิลเล่เหรอนี่ไง perfect dodge ไปทีโอ้โหแพ้เพราะโรเจอร์นะครับผมเอามันออกธงไม่ได้อะ ฆ่าคนก่อน โอ้โหแม่งเอ้ยอีกแล้วโรเจอร์อีกแล้วครับทำพิษนั่นไง ไม่มี skill ที่ไหนที่จะเอามันออกธงได้เลยครับมาแพ้ท้ายเกมโอ้โหพลาดเลยครับ สุดยอดจริงๆโรเจอร์เนี่ยกับ meta นี้นะ สายวิ่งอันดับหนึ่งเลยล่ะยอมอ่ะเจอแบบนี้ โอ้โห kill ไป3ยึดไป2นะครับ โอเคก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิว3เรลี่นะครับทุกคนคิดมีความเห็นเป็นไงผมเทพไหม Perfect Dodge คมไหม <laughs> ยอกยอก เพื่อนๆอยากเห็นตัวผมรีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมไม่รู้จะเล่นตัวอะไรด้วยช่วงนี้เบื่อๆนะครับตัวนี้ เริ่มจะหมดไฟกับเกม One Piece Bounty Rush แล้วนะครับแต่ก็ยังทำต่อไปครับ เพราะว่ายังเล่นเกมนี้อยู่ <laughs> ถึงจะเบื่อไงก็ต้องทำครับ โอเคครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเหมือนแต่ก่อนนะแบบลงทุกวันนะแต่ก็จะลงวันเว้นวันนะครับกลับมาลงให้ได้เหมือนเดิมนะจะหาเวลาให้ได้จริงๆนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ